สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง Kumtoto channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีสูตรหมักหมูย่างนุ่มๆฉ่ำๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ เมนูนี้ไม่ว่าจะทำทานทำขายก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะอันดับแรกเลยเราก็จะเตรียมสามเกลอก่อนค่ะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนำไปโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะสำหรับหมูที่จะใช้มาย่างแนะนำให้ใช้หมูสันคอนะคะ เพราะว่าหมูสันคอเขามีไขมันแทรกแล้วก็นุ่มมากๆด้วยค่ะ จะทำเมนูย่างนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็จะนำมาหั่นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะหั่นก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงเพื่อหมักหมูค่ะ ก็จะมีสามเกลอ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ คลุกส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะพักไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนที่เราจะนำหมูลงไปย่าง เราต้องย่างตะแกรงให้ร้อนก่อนนะคะ หมูจะได้ไม่ติดตะแกรงค่ะ ย่างด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงเกินไปเดี๋ยวไฟเขาจะลุกจะทำให้เนื้อหมูมีสีดำไม่น่าทานค่ะ เนื้อย่างหอมๆฉ่ำๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เมนูเนื้อหมูย่างฉ่ำๆนุ่มๆอร่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนี่เหมาะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูกับแกล้มหรือว่าทำขายทำทานก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ